บทที่สามร้อยเก้าสิบสี่ เขาหายใจเข้าลึกๆและตรวจดูตัวเองหลังจากแน่ใจว่าไม่มีปัญหาแล้ว เขายังคงรู้สึกไม่สบายใจและปล่อยให้เงาสะท้อนรัศมีบางส่วนของเผ่าพันธุ์ปีศาจทะเล ด้วยวิธีนี้โดยพื้นฐานแล้วไม่มีความแตกต่างระหว่างสวีชิงและเผ่าปีศาจทะเล แม้จะอยู่ใต้อีกาทองคำกลั่นวิญญาณหมื่นตัว ตัวเขาเองยังสามารถปล่อยพิษศพโดยกำเนิดของเผ่าปีศาจทะเลได้ หลังจากปกปิดด้วยวิธีนี้รูปร่างหน้าตาของเขาก็สมบูรณ์แบบ แม้ว่าหัวหน้าจะไม่มีวิธีการเหล่านี้ แต่เห็นได้ชัดว่าเขาได้เตรียมการสำหรับเรื่องนี้มาเป็นเวลานาน ดังนั้นสวีชิงจึงไม่ต้องกังวลกับปัญหาการเปิดเผยสำหรับเขา ในที่สุดก็หนีกลับมาบ้านได้ หัวหน้าที่อยู่ด้านข้างก็กุมท้องและพิงราวบันไดอย่างอ่อนแรง ลมพัดผมสีดำเปื้อนเลือดโบกสะบัดเผยให้เห็นใบหน้าอันทรงเสน่ห์ใต้เส้นผม หน้าสวย ผิวสีซีดและดวงตาที่ซับซ้อนทำให้หัวหน้าในขณะนี้แทบจะแยกไม่ออกจากองค์หญิงองค์สามที่แท้จริง เขาทะลุทะลวงหัวใจขององค์หญิงสามได้ด้วยซ้ำหากสวีชิงไม่เห็นขั้นตอนการแต่งตัวและคุ้นเคยกับอีกฝ่าย คงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะจดจำตัวตนของหัวหน้าตั้งแต่แรกเห็น ฉันจะช่วยคุณไปตลอดทาง ร่างกายของหัวหน้าสั่นคลอนและเสียงของเขาอ่อนแอและดูละเอียดอ่อน มือที่หล่อนจับกับราวบันไดนั้นสั่นเทาและอาการบาดเจ็บภายในร่างกายของนางถูกระงับด้วยพละกำลังทั้งหมดของนางแล้ว ดูเหมือนว่าหากเผลอผ่อนคลายแม้แต่น้อยอาการบาดเจ็บทั้งหมดก็จะกลับมาเป็นซ้ำและลมหายใจของนางก็จะดับลง โดยเฉพาะบนหน้าอกของนางมีรอยแผลเป็นที่อันตรายอย่างยิ่ง มันเกือบจะทิ่มแทงหัวใจเลยด้วยซ้ำ หากขยับมาอีกเล็กน้อยหัวใจของนางก็จะพังทลายจริงๆ ถึงกระนั้นดูเหมือนว่ายังคงทำร้ายหัวใจของนางอยู่พอสมควร สำหรับสวีชิงเสื้อคลุมฝึกฝนสีขาวแต่เดิมตอนนี้เปื้อนไปด้วยเลือดสีน้ำเงินอมฟ้า และรูปลักษณ์ที่ซีดอยู่แล้วของเขาก็ซีดยิ่งขึ้น เห็นได้ชัดว่าการหายใจของเขาไม่มั่นคง ราวกับว่าเขากำลังฝืนๆและอาการบาดเจ็บที่ร้ายแรงที่สุดของเขาอยู่ที่คอ ราวกับว่าหลอดลมของเขาถูกตัดออก แม้ว่าเขาจะหายบ้างแล้วในตอนนี้ แต่เขาก็ยังพูดได้ไม่มากและยังสามารถเห็นเลือดไหลออกมาจากขอบอีกด้วย เมื่อเผชิญหน้ากับคำพูดขององค์หญิงสามตัวปลอม สวีชิงไม่มีสีหน้าใดๆราวกับว่าเขาไม่มีอารมณ์แปรปรวนมากเกินไป และไม่สนใจอาการบาดเจ็บของเขาเขายกมือขึ้นป้องหมัดและโค้งคำนับให้องค์หญิงสามตัวปลอม ในขณะนี้จู่ๆคลื่นอันทรงพลังก็พัดมาจากด้านหน้า ปกคลุมเรือของพวกเขาทันทีและปกคลุมสวีชิงและหัวหน้าไว้ เรือที่พวกเขาอยู่บนนั้นก็หยุดกลางอากาศและไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ คลื่นอันทรงพลังนี้ไม่ได้ปล่อยออกมาจากผู้แข็งแกร่ง แต่เป็นพลังแห่งค่ายกล นั่นคือค่ายกลปกป้องเผ่าปีศาจทะเล ตอนนี้เป็นช่วงสงครามดังนั้นการก่อตัวของค่ายกลที่นี่จึงเปิดใช้งานมานานแล้ว ในขณะที่ป้องกันไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามา ก็ยังช่วยให้การเตรียมการของผู้แข็งแกร่งปีศาจทะเลในฐานทัพทั้งหมดให้เสร็จสิ้นเร็วขึ้น ในขณะนี้ด้วยการมาถึงของความผันผวนของค่ายกลสวีชิงรู้ดีว่าการทดสอบครั้งแรกของเผ่าปีศาจทะเลมาถึงแล้ว อย่างไรก็ตามพวกเขาเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งนี้แล้ว ในขณะนี้เมื่อค่ายกลตรวจสอบร่างกายของหัวหน้าก็ปล่อยคลื่นที่สอดคล้องกัน เช่นเดียวกับสวีชิงเขาเปิดใช้งานขวดและคลื่นเดียวกันก็ถูกปล่อยออกมา ดังนั้นค่ายกลจึงกวาดผ่านพวกเขาอย่างรวดเร็วและจดจำตัวตนของพวกเขาได้ ฉากนี้ทำให้สวีชิงชื่นชมการเตรียมตัวของหัวหน้า ในขณะนี้เขาก้มศีรษะลงและมองลงไปที่พื้นที่ของเกาะเผ่าปีศาจทะเล เท่าที่เขาเห็นรูปแบบของเกาะที่มีลักษณะคล้ายทวีปนี้ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากสิ่งที่เขาเคยเห็นมาก่อน นี่เป็นพื้นที่นอกชายฝั่งและจะเห็นว่าสถานที่แห่งนี้ปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์ขนาดใหญ่เช่นเห็ดหลินจือ เพียงแต่เป็นสีดำและถึงแม้จะเผยให้เห็นพิษจากศพที่รุนแรง แต่ก็ยังแสดงออกถึงการบังคับขู่เข็ญอย่างน่าประหลาดใจอีกด้วย เห็ดหลินจือดำเหล่านี้แต่ละตัวมีความสูงถึงหลายร้อยฟุต ในเวลานี้มีทั้งบนบกและในทะเลใกล้ชายฝั่ง มองแวบแรกมีเกือบร้อยตัวกระจายอยู่ตามแนวชายฝั่งทีละตัว และบนเห็ดหลินจือยักษ์แต่ละต้นก็มีลานจอดเรือเหาะที่สร้างด้วยกระดูกสีขาว และยังสามารถเห็นเรือประจันบานคล้ายโลงศพจำนวนมากกำลังรอ take off ขึ้นบิน ขณะเดียวกันก็มีหนวดจำนวนนับไม่ถ้วนเติบโตอยู่ใต้เห็ดหลินจือ แขวนอยู่บนพื้นและในทะเล ในด้านหนึ่งมันดูดซับสิ่งแปลกปลอม และอีกด้านหนึ่งหนวดเหล่านั้นทำหน้าที่เป็นเชือกกางออกจำนวนมากเพื่อเชื่อมเรือที่ลอยอยู่ในทะเล เห็นได้ชัดว่าสถานที่แห่งนี้เป็นท่าเรือ และเมื่อมองดูแนวชายฝั่งทั้งหมดของเผ่าปีศาจทะเลก็ดูเหมือนว่าจะเป็นท่าเรือ เมื่อมองออกไปไกลท้องฟ้าที่นี่ก็มืดมิดปกคลุมไปด้วยเมฆดำหนาทึบ มีแผงเคลื่อนย้ายมวลสารที่ส่องแสงอยู่ภายในและมีผู้แข็งแกร่งเคลื่อนย้ายออกไปตลอดเวลา เรือประจันบานของพวกเขาและร่างของผู้แข็งแกร่งถูกส่งไปทั่วโลกทีละคน ในขณะที่เสียงคำรามยังคงดังก้องอยู่ในอากาศ แต่เสียงคำพูดก็ไม่ค่อยได้ยิน นอกจากนี้ที่ดินบนเกาะแห่งนี้ยังเป็นสีดำปกคลุมไปด้วยเห็ดหลินจือขนาดใหญ่คล้ายกับที่อยู่บนชายฝั่งแต่สีจะแตกต่างออกไปเล็กน้อย เห็ดหลินจือส่วนใหญ่บนฝั่งจะเป็นสีแดง ขณะเดียวกันต้นไม้ขนาดยักษ์ก็ถือเป็นลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของเกาะแห่งนี้เช่นกัน ต้นไม้เหล่านั้นเน่าเปื่อยมีสีแปลกปลอมหนาแน่นและมีผีเสื้อสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนบินไปมาระหว่างท้องฟ้าและโลก และบนแผ่นดินโลกก็มีแม่น้ำสายยาว สีแดงดุจเลือดไหลออกไปในแนวตั้งและแนวนอน โลกทั้งโลกเปรียบเสมือนดินแดนแห่งนรก แม้จะตกตะลึงแต่ก็มีแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวที่แผ่ขยายไปทุกทิศทุกทาง ในเวลาเดียวกันขณะที่สวีชิงและองค์หญิงสามตัวปลอมแช่แข็งอยู่บนเรือไม้สีดำกลางอากาศในทะเล ทันทีที่คลื่นค่ายกลก่อตัวพัดผ่าน โลงศพด้านล่างจากแนวชายฝั่งก็ลอยขึ้นมาบนท้องฟ้าทันที ทันใดนั้นพวกเขาก็เข้าใกล้เรือและโลงศพก็ตั้งตรงขึ้นรอบๆเรือเหาะ โลงศพที่แตกหักทั้งหมด สิบหก โลงดูเหมือนจะก่อตัวเป็นขบวนในขณะที่ล้อมรอบเรือไม้สีดำ สายฟ้าสีดำก็กระจายออกจากกันและเชื่อมต่อเข้าด้วยกันในทันที ล้อมรอบเรือไม้สีดำ จากนั้นโลงศพตรงหน้าสวีชิงและองค์หญิงสามตัวปลอมก็สั่นและฝาถูกเปิดออกทันทีและผู้แข็งแกร่งปีศาจทะเลที่ร่างกายเต็มไปด้วยหมอกสีดำก็เดินออกมา การปรากฏตัวของเขานั้นพร่ามัวเล็กน้อยในหมอก และมันสามารถมองเห็นได้เพียงอย่างคลุมเครือว่าเป็นร่างมนุษย์เท่านั้น หลังจากที่เขาเดินออกมาดวงตาของเขาก็ราวกับสายฟ้าและเขาก็หันขวับล้มลงบนสวีชิงและองค์หญิงสามทันที ความผันผวนในพลังยุทธระดับสร้างรากฐานชั้นปลายเห็นได้ชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานะซวนเหยา ทั้งที่ยังไม่ได้ถูกกระตุ้นยังเห็นได้ชัดเจนในร่างกายของเขา เห็นได้ชัดว่าบุคคลนี้มีหน้าที่รับผิดชอบในการซ่อมแซมท่าเรือชายฝั่งด้านล่าง เมื่อสวีชิงและหัวหน้าปรากฏตัวพวกเขาจึงมาที่นี่เพื่อตรวจสอบ เมื่อมองไปที่ผู้มาเยือนสวีชิงก็ก้มศีรษะลงและแสดงความเคารพตามมารยาทของเผ่าพันธุ์ในทะเลที่เขาเรียนรู้มาก่อนหน้านี้ ในเวลานี้ผู้ฝึกฝนไฟแห่งชีวิตสามดวงของเผ่าปีศาจทะเล เหลือบมองที่สวีชิงและหัวหน้าจากนั้นจึงพูดด้วยเสียงต่ำกับองค์หญิงสาม ข้าน้อยขอคารวะองค์หญิงสาม พ่อของฉันอยู่ที่ไหน หัวหน้าจับราวบันไดใบหน้าของเขาเคร่งขรึม ฝ่าบาททรงเสด็จสู่สนามรบแล้วยังไม่กลับมา อีกฝ่ายตอบ เป็นเพราะเห็นนี่สินะคุณจึงไม่ต้องคุกเข่า แล้วการปิดล้อมครั้งนี้มีไว้เพื่ออะไร ทันใดนั้นองค์หญิงสามก็ยกมือซ้ายขึ้นและมีไข่มุกสีดำปรากฏอยู่ในมือ ชี้ไปทางเผ่าปีศาจทะเลเหล่านั้น แล้วขว้างมันออกไปโดยตรง ตูม ไข่มุกสีดำก็ระเบิดโดยตรงบนร่างของผู้แข็งแกร่งปีศาจทะเลเหล่านั้น ร่างกายของพวกเขาสั่นคลอนแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้รับบาดเจ็บเลยเขามองหัวหน้าด้วยสีหน้าว่างเปล่า ลดศีรษะลงและคุกเข่าลงข้างหนึ่งทันที การโจมตีครั้งนี้ทำให้ได้รับบาดเจ็บอย่างเห็นได้ชัด องค์หญิงสามก็กระอักเลือดออกมาเต็มปากรั้งร่างไว้ไม่ล้มลงและพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าหมอง พาฉันไปที่รูปปั้นบรรพบุรุษฉันอยากรักษาบาดแผล แต่ฝ่าบาทรับสั่งก่อนจะจากไปว่าถ้าองค์หญิงกลับมาจะส่งตรงไปที่วังไม่อนุญาตให้ออกไปข้างนอกอีก เมื่อเผชิญหน้าตามคำขอร้องขององค์หญิงสามผู้ฝึกฝนไฟแห่งชีวิตสามดวงจึงตอบรับอย่างสงบยกมือขวาโบกมือและทันใดนั้นรัศมีของผู้แข็งแกร่งปีศาจทะเลก็เล็ดลอดออกมาจากโลงศพที่อยู่รอบๆทั้งหมด ในเวลาเดียวกันสายฟ้าสีดำก็เชื่อมต่อเข้ากับเรือไม้สีดำและดึงมันไปข้างหน้า ฉากนี้ไม่ได้ทำให้สวีชิงและหัวหน้าประหลาดใจพวกเขามีวิธีจัดการกับมันในแผนที่ปรึกษากันในระหว่างทางมาที่นี่ องค์หญิงสามจึงกระอักเลือดออกมาเต็มปากในขณะที่ร่างกายของนางอ่อนแอและความตายที่ใกล้จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจน หล่อนมองไปที่ผู้แข็งแกร่งไฟแห่งชีวิตสามดวงของเผ่าปีศาจทะเล และทันใดนั้นก็ยิ้มหวาน เอาละไม่เป็นไรที่ฉันจะตายในวังหลังจากฟื้นคืนชีพแล้วฉันจะมีเหตุผลที่จะเป็นคนแรกที่กลืนกินคุณและทุกคนในทีมของคุณ มันสนุกมากแค่นั้นแหละเอาเร็วเข้า องค์หญิงสามตัวปลอมมีรอยยิ้มที่สวยงามมากบนใบหน้า ทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความไร้เดียงสา ทว่าความหมายที่เปิดเผยด้วยคำพูดนั้นชั่วร้ายอย่างยิ่ง ดูเหมือนนะว่ามีความขุ่นเคืองและความบ้าคลั่งที่ฝังลึกซึ่งแพร่กระจายอย่างช้าๆทำให้ผู้แข็งแกร่งไฟแห่งชีวิตสามดวงของเผ่าปีศาจทะเลต้องหยุดชะงัก เขารู้จักลักษณะขององค์หญิงสามดี และรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังแสวงหาความตายหลังจากออกไปข้างนอกหลายครั้ง นอกจากนี้เขายังรู้ด้วยว่าทุกครั้งที่องค์หญิงสามฟื้นคืนพระชน ฝ่าบาทจะจัดให้มีผู้แข็งแกร่งบางคนถูกองค์หญิงสามกลืนกินเพื่อเร่งกระบวนการฟื้นคืนชีพ หลังจากที่เขาเงียบลงเขาก็มองไปที่สวีชิง แกออกไปได้แล้ว สีหน้าของสวีชิงเย็นชาและพิษของศพในร่างกายของเขาแพร่กระจาย กลายเป็นพายุที่มองไม่เห็นรอบตัวเขา และเสียงของเขาก็แหบแห้ง คิดจะขโมยเครดิตจากฉันสำหรับการคุ้มกันเหรอ เกือบจะในขณะที่คำพูดของสวีชิงออกมา ทันใดนั้นโลงศพสีดำที่อยู่ด้านหลังเขาก็ถูกถีบเปิดออก และร่างของผู้แข็งแกร่งเผ่าปีศาจทะเลร่างหนึ่งก็พุ่งออกมาทันที และคลื่นพลังยุทธระดับไฟแห่งชีวิตสองดวงก็สาดแสงออกมา ระเบิดด้วยความเร็วที่รวดเร็วมากเข้าหาสวีชิง ร่างนี้คือผู้หญิงที่เป็นอดีตนางเงือกในช่วงชีวิตของเธอ ขณะที่เธอเข้าใกล้สวีชิงเธอกำลังจะดำเนินการเพื่อปราบปรามอีกฝ่าย เห็นได้ชัดว่าต้องการแย่งเครดิตของสวีชิงในการพาองค์หญิงกลับมา ในขณะที่ผู้รับผิดชอบในการปกป้องท่าเรือ ผู้แข็งแกร่งระดับสร้างรากฐานชั้นปลาย กำลังเตรียมที่จะพาองค์หญิงออกไป ดวงตาของสวีชิงเย็นชาและสีหน้าของเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทันทีที่นางเงือกเข้ามาใกล้ร่างของเขาก็กระแทกกลับและเขาก็ปะทะกับเธอด้วยเสียงคำราม เสียงดังขึ้นสวีชิงยกมือขวาขึ้นแล้วจับนางเงือกสาวอย่างแรง ใบหน้าของนางเงือกคนนี้เปลี่ยนไปและจิตใจของนางก็สั่นคลอนด้วยผลกระทบจากร่างกายของสวีชิงไฟแห่งชีวิตในร่างกายของนางสั่นไหวและนางก็กำลังจะหลบ แต่ความเร็วของสวีชิงนั้นเร็วเกินไปและเมื่อเขาคว้าอีกฝ่ายแรงดูดก็กระจายออกมาทำให้การเคลื่อนไหวของนางเงือกหยุดนิ่ง ในพริบตาเดียวสวีชิงก็อยู่ตรงหน้าผู้หญิงคนนั้นแล้ว เขาแทงหน้าอกของหล่อนด้วยมือขวา คว้าหัวใจของนางเงือกเอาออกมาบีบเล่นอย่างแรง ด้วยเสียงทุ้มต่ำหัวใจของผู้แข็งแกร่งระดับสร้างรากฐานชั้นกลางที่ดูคล้ายนางเงือกก็ทรุดตัวลง แม้ว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจทะเลจะไม่มีความรู้สึกที่ไวต่อความเจ็บปวด แต่การบาดเจ็บประเภทนี้ยังคงทำให้หล่อนส่งเสียงแหลม แต่ผู้ฝึกฝนหญิงคนนี้ บทที่ สามร้อยเก้าสิบห้า สวีชิงหันกลับมาและมองไปที่ผู้สร้างรากฐานชั้นปลายไฟแห่งชีวิตสามดวง ของเผ่าปีศาจทะเลที่ยืนอยู่กลางอากาศด้านนอกเรือ ให้ฉันกลืนอีกเก้าตัวแล้วฉันจะให้เครดิตนาย ปากของสวีชิงยังคงเปื้อนไปด้วยเลือดสีฟ้า และดวงตาของเขาเย็นชาและไร้ความรู้สึกใดๆ แต่การปรากฏตัวของเขาในขณะนี้ทำให้ผู้ฝึกฝนที่สร้างรากฐานสามไฟดูเคร่งขรึมเล็กน้อย เหตุผลที่เขาพูดแบบนี้เมื่อกี้ไม่ใช่แค่เพื่อรับเครดิตเท่านั้น แต่ยังเพื่อทดสอบเขาด้วย ในความเป็นจริงในช่วงเวลานี้สาวกบางคนของเจ็ดเนตรโลหิตมักจะแอบเข้ามาโดยใช้วิธีการต่างๆอยู่เสมอแม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะถูกค้นพบและถูกฆ่าตาย แต่เจ็ดเนตรโลหิตก็อาจจะจัดเตรียมการกลับมาขององค์หญิงด้วยก็ได้ หากอนุญาตให้อีกฝ่ายผ่านด่านนี้ไปจริงๆในตอนนี้เขาจะรายงานเรื่องนี้แก่สมาชิกกลุ่มคนอื่นๆให้สอบสวนตามธรรมชาติ แต่ตอนนี้เขาล้มเลิกความคิดนี้ไปแล้ว พฤติกรรมขององค์หญิงถูกกำหนดแล้วว่าไม่เป็นไร ยิ่งสำหรับสมาชิกกลุ่มไอ้หน้าหล่อที่คุ้มกันองค์หญิงกลับมา ไม่เพียงแต่ยืนยันความจริงได้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงพฤติกรรมการกลืนกินของอีกฝ่ายด้วยมันมีเฉพาะเพียงเผ่าปีศาจทะเลเท่านั้นที่จะกล้าทำและการสังหารผู้ใต้บังคับบัญชาของตัวเองคนหนึ่งอย่างง่ายดายยังแสดงให้เห็นว่าอีกฝ่ายอยู่ไม่ไกลจากพลังยุทธที่จะทะลุทะลวงไปสู่ระดับเดียวกันกับเขาแล้ว ดังนั้นเขาจึงยกมือขึ้นและโบกมือ และสายฟ้าบนโลงศพสีดำสิบหกโลงที่อยู่รอบๆพวกเขาก็หายไปในทันทีและแต่ละโลงก็ล้มลง ส่งเจ้าหญิงไปยังพื้นที่ต้องห้ามของรูปปั้นบรรพบุรุษศพที่เจ็ด หลังจากทำลายการปิดล้อมคำพูดของผู้สร้างรากฐานชั้นปลายของเผ่าปีศาจทะเลก็ออกมา ทันใดนั้นเห็ดหลินจือที่อยู่บนพื้นด้านล่างก็บิดเบี้ยวและปล่อยหมอกสีดำออกมาจำนวนมาก หลังจากที่หมอกสีดำรวมตัวกันอย่างรวดเร็วมันก็กลายเป็นปลาหมึกยักษ์ขนาดใหญ่ ปลาหมึกยักษ์ลอยอยู่ใต้เรือเหาะ หนวดของมันพันรอบเรือไม้สีดำและหนวดอื่นๆกระจายออกไปไกลบนพื้นนำสวีชิงและหัวหน้าตรงไปในระยะไกล ข้างหลังพวกเขาผู้ดูแลท่าเรือระดับสร้างรากฐานชั้นปลายไฟแห่งชีวิตสามดวง ก้มศีรษะลงและทักทายพวกเขาด้วยความเคารพ ในขณะเดียวกันก็ได้ยินเสียงต่ำ องค์หญิงทั้งหมดที่ทำไปคือหน้าที่ความรับผิดชอบของข้าพเจ้า โปรดอย่าสนพระทัยและทรงอภัยให้ผู้น้อยที่ต่ำต้อยคนนี้ด้วยเถิด หลังจากพูดเช่นนั้นผู้สร้างรากฐานชั้นปลายไฟแห่งชีวิตสามดวง ของเผ่าปีศาจทะเลก็ยกมือขวาขึ้นแล้ววางมันเข้าไปในปากของเขาแล้วกัดมันอย่างแรงจนนิ้วข้างหนึ่งของเขาขาดออก แล้วโยนมันไปข้างหน้า ปัง ทันใดนั้นนิ้วกลายเป็นพิษศพหนาซึ่งแพร่กระจายไปยังสวีชิงและหัวหน้าบนเรือและเรือเหาะก็กลายเป็นรอยดำที่ส่องแสง ด้วยเครื่องหมายนี้จะไม่มีใครรบกวนองค์หญิงในการเดินทางที่เหลือ โปรดให้ผู้น้อยได้ชดใช้บาปในครั้งนี้ด้วยเถิด คุณออกไปได้แล้ว หัวหน้าพูดอย่างใจเย็น ขอบคุณองค์หญิง ผู้สร้างรากฐานชั้นปลายก้มศีรษะลงพูดอย่างสงบจากนั้นจึงจากไปในพริบตากลับไปที่แนวชายฝั่งเพื่อปกป้องตนเองจากศัตรูจากต่างเผ่าพันธุ์ต่อไป ด้วยวิธีนี้เรือที่สวีชิงและหัวหน้าอยู่โดยมีปลาหมึกยักษ์วิ่งอยู่ด้านล่าง ได้เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วไปยังสถานที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของรูปปั้นบรรพบุรุษศพที่เจ็ด อันที่จริงนี่เป็นทางเลือกโดยเจตนาของพวกเขาด้วย เผ่าพันธุ์นี้มีรูปปั้นบรรพบุรุษศพทั้งหมดเก้าแห่งซึ่งกระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆแต่ละจุดได้รับการปกป้องอย่างแน่นหนา ในเวลาเดียวกันรูปปั้นบรรพบุรุษศพที่เจ็ดนั้นค่อนข้างใกล้กับทะเลและอยู่ในระยะที่กำหนดของเมืองหลวงจึงกลายเป็นตัวเลือกแรกในแผนของหัวหน้า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตามข้อมูลที่หัวหน้าซื้อ ผู้แข็งแกร่งระดับแกนทองคำที่ดูแลรูปปั้นของบรรพบุรุษศพที่เจ็ดถูกย้ายไปยังสนามรบเนื่องจากแนวหน้าสถานการณ์ตึงเครียด ผู้พิทักษ์ในปัจจุบันมีเพียงระดับการสร้างรากฐานที่สมบูรณ์แบบเท่านั้น เดิมทีสวีชิงลังเลแต่หัวหน้าดูเหมือนจะแน่ใจว่าข้อมูลนั้นดี ดังนั้นสวีชิงจึงไม่ถามคำถามมากเกินไป ในขณะนี้ขณะที่พวกเขาก้าวไปข้างหน้าและเข้าไปในดินแดนของเผ่าปีศาจทะเลโลกนี้ก็ปรากฏต่อหน้าสวีชิงและหัวหน้าอย่างสมบูรณ์ โลกมืดสนิทและปกคลุมไปด้วยหญ้าสีดำจำนวนนับไม่ถ้วน หญ้าเหล่านี้มีสิ่งแปลกปลอมที่อุดมสมบูรณ์และน่าประหลาดใจ ทำให้สถานที่แห่งนี้ไม่แตกต่างจากพื้นที่หวงห้ามที่สวีชิงไปมากนัก เนื่องจากมีสิ่งแปลกปลอมมากจึงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับเผ่าพันธุ์นี้โดยธรรมชาติ แต่สำหรับผู้ฝึกฝนอื่นๆที่ดูดซับพลังงานชี่ก็เหมือนกับมีพิษนับไม่ถ้วนที่นี่ และเมื่อมันอยู่ที่นี่เป็นเวลานาน สิ่งแปลกปลอมก็จะสะสมอยู่ในร่างกาย และไม่มีเวลาที่จะระงับและควบคุมมัน และความเป็นไปได้ของการกลายพันธุ์ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างไม่สิ้นสุด แต่เห็นได้ชัดว่าในช่วงเวลาสั้นๆหัวหน้ามีวิธีอื่นที่สามารถเพิกเฉยต่อพิษที่ต่างกันได้ สวีชิงไม่รู้ว่าทำไมแต่เขารู้สึกว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับเนื้อและเลือดศักดิ์สิทธิ์มากที่สุด แน่นอนว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่หัวหน้าคลั่งไคล้ใน จูอิงหัวหน้าน่าจะต้องการมันมากหลายครั้งก่อนหน้านั้น ในเวลาเดียวกันขณะที่ก้าวไปข้างหน้าสวีชิงยังเห็นว่านอกจากหญ้าสีดำ เห็ดหลินจือสีแดงราวกับมันเปื้อนเลือด และต้นไม้เหี่ยวเฉาแล้วยังมีแม่น้ำเปื้อนเลือดแผ่กระจายไปทั่วพื้นดินอีกด้วย แม้ว่าท้องฟ้าจะมืดแต่ก็ไม่ส่งผลต่อการมองเห็น มีดวงตาหลายดวงในก้อนเมฆซึ่งล้วนเป็นสีแดงและทุกครั้งที่เปิดออกแสงจะส่องลงสู่พื้นโลก การเปิดและปิดในช่วงเวลาต่างๆกันดินแดนที่ปกคลุมไปด้วยท้องฟ้าสีดำก็มีแสงสว่างอยู่ตลอดเวลา แม้จะมืดสลัวแต่ผู้ฝึกฝนก็มองเห็นได้ทั่วทุกทิศทุกทาง ดวงตาเหล่านี้คืออะไรสวีชิงรู้คำตอบอย่างรวดเร็ว เขาเห็นดวงตาโผล่ออกมาจากเมฆอย่างชัดเจนเผยให้เห็นฝูงปลาเน่าเป็นวงกว้าง ปลาตัวนี้มีหนวดบนหัวและมีตาอยู่ที่ปลายหนวด เมื่อปิดจะมองไม่เห็นแต่เมื่อเปิดออกจะเปล่งแสงเหมือนตะเกียง มีปลาหนาแน่นเช่นนี้จำนวนนับไม่ถ้วนในเมฆและหมอกบนท้องฟ้าของเผ่าปีศาจทะเล บางครั้งพวกมันจะจมและบินไปกลางอากาศทำให้แสงเปล่งออกมาอย่างต่อเนื่อง ฉากนี้ทำให้สวีชิงดูแปลกมากในเวลาเดียวกันเขายังเห็นชนเผ่าปีศาจทะเลจำนวนมากและเผ่าพันธุ์ในลักษณะพวกเขาก็ยิ่งผสมกันมากขึ้น มีหลายอย่างที่สวีชิงไม่เคยเห็นมาก่อน นอกจากนี้ในระหว่างการเดินทางครั้งนี้สวีชิงยังได้เห็นฉากหนึ่งที่ทำให้หัวใจของเขาต้องตกตะลึง นั่นเป็นดินแดนขนาดใหญ่ เห็ดหลินจือและต้นไม้ยักษ์บนพื้นทั้งหมดได้ผ่านมาแล้ว เมื่อปลาหมึกยักษ์ที่นำขบวนสวีชิงผ่านไป เขาก็เห็นชนเผ่าปีศาจทะเลจำนวนมากกำลังขุดอะไรสักอย่างอยู่บนพื้น ส่วนที่ขุดออกมาดูเหมือนจะเป็นฝ่ามือแต่ฝ่ามือนั้นใหญ่เกินไป มีขนาดหลายร้อยฟุตเหมือนกับที่ฝังศพของยักษ์โบราณ บทที่สามร้อยเก้าสิบหก ในขณะนี้ขณะที่มันถูกขุดขึ้นมาและเผยให้เห็นเนื้อและเลือดที่เน่าเปื่อย สวีชิงสังเกตเห็นว่ามีชนเผ่าศพทะเลจำนวนมากรวมตัวกันที่นั่น ต่างสวดพลังเวทและทำพิธีกรรมบางอย่าง จนกระทั่งเรือของสวีชิงออกจากพื้นที่เสียงคำรามที่ทำให้แผ่นดินไหวก็ดังออกมา สวีชิงหันกลับมาด้วยความตกใจและเห็นมือยาวหนึ่งพันฟุตยื่นออกมาจากพื้นโดยตรงในบริเวณที่ห่างไกล ราวกับมันพยายามคว้าท้องฟ้า ฟื้นคืนชีพอีกครั้งแล้วหรือ สวีชิงสูดหายใจลึก นอกจากนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเผ่าปีศาจทะเลแห่งนี้คือผีเสื้อที่มีหน้าตาบูดบึ้ง ตามความนิยมของหัวหน้าตลอดทางเมื่อสวีชิงเห็นผีเสื้อเหล่านี้เขารู้ว่าผีเสื้อนั้นถูกเรียกว่าผีเสื้อในฝันมีข่าวลือว่าผีเสื้อประเภทนี้เป็นชนพื้นเมืองของทวีปเกาะแห่งนี้ พวกมันเป็นชนเผ่าที่ปรากฏตัวก่อนเผ่าปีศาจทะเลและมีจำนวนมากมายในทวีปเกาะนี้ ขณะที่สวีชิงและหัวหน้าก้าวไปข้างหน้าผีเสื้อในฝันสีดำก็ลอยมาและบินไปรอบๆพวกเขา ฉากนี้น่าจะเป็นภาพที่สวยงามแต่เมื่อใบหน้าผีบนปีกผีเสื้อกลืนกินใบหน้าของชนต่างเผ่าพันธุ์ก็จะดูร้ายราวกับว่าพวกเขาฟื้นคืนชีพ รูปแบบของภาพก็ดูน่าขนลุกและแปลกประหลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่ในสถานที่ของสวีชิง ด้วยเหตุผลบางอย่างมีผีเสื้อสีดำจำนวนมากมารวมตัวกัน และแม้แต่ผีเสื้อสีดำที่มองเห็นอยู่ไกลๆ สิ่งนี้ทำให้สวีชิงขมวดคิ้ว ผู้พิทักษ์ของฉันทำไมคุณถึงดึงดูดผึ้งและผีเสื้อมาที่นี่ล่ะ ข้างหลังสวีชิงหัวหน้าไอเบาๆและพูดอย่างเงียบๆ สวีชิงเงียบและมองกลับไปที่หัวหน้า เขารู้สึกว่าหัวหน้าอินกับบทบาทตัวเองมากเกินไปและพูดต่อไปในขณะที่เขาพูดสวีชิงรู้สึกอึดอัดมากกับอาการไอที่เหมือนคราง แต่สวีชิงไม่ได้พูดอะไรเลยเพราะเขารู้ว่าแม้ว่าบรรพบุรุษสำนักวัชระจะเชื่อฟังและไม่ปรากฏตัวในช่วงนี้ แต่เขาก็ต้องแอบบันทึกบางฉากตามบุคลิกของเขา สวีชิงคิดว่าจะจดจำภาพตรงหน้าอันล้ำค่าเหล่านี้สามารถนำไปใช้ได้ในอนาคต ดังนั้นเขาจึงมองดูหัวหน้าอย่างลึกซึ้ง หันศีรษะและไม่สนใจเขา หัวหน้าเลิกคิ้วและกำลังจะพูดต่อ แต่ในขณะนี้คลื่นคลื่นหนึ่งมาจากระยะไกลและพลังคัดกรองของค่ายกลก่อตัวก็กลับมาอีกครั้งท่ามกลางเสียงคำราม ตกลงบนเรือไม้สีดำ ปลาหมึกยักษ์ด้านล่างกำลังคลานอยู่บนพื้นยังสั่นสะท้านในเวลานี้ ทำให้ขบวนสามารถสแกนได้ส่วนผีเสื้อหน้าผีพวกมันก็แยกย้ายกันอย่างรวดเร็ว สวีชิงก็มองลงไปด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเขาเห็นหอคอยขนาดใหญ่ในระยะไกล รูปร่างของอาคารหลังนี้เรียบง่ายมาก เป็นเสาหินขนาดใหญ่สองต้นซึ่งดูเหมือนเป็นประตูที่ไม่มีหลังคา มีกระแสน้ำวนสีดำอยู่ข้างในซึ่งส่งเสียงดังกึกก้องและหมุนได้ ปล่อยสายฟ้าสีแดงที่กระจายไปทุกทิศทาง นอกประตูมีผู้ฝึกฝนนั่งขัดสมาธิอยู่บนเห็ดหลินจือสีแดง ซึ่งเป็นผู้ฝึกฝนเผ่าปีศาจทะเลจำนวนมากทั้งชายและหญิงมีร่างกายคล้ายมนุษย์และต่างเผ่าพันธุ์ เมื่อดูคร่าวๆมีจำนวนไม่ต่ำกว่าพันคนและสถานที่แห่งนี้ได้รับการปกป้องอย่างเข้มงวด ใครก็ตามที่ต้องการผ่านสถานที่นี้และเข้าสู่กระแสน้ำวนจะต้องผ่านพวกเขาและถูกปล่อยตัว และเห็นได้ชัดว่ามีผู้แข็งแกร่งอยู่ข้างใน และหลายตาก็จ้องมองมาที่พวกเขา ทำให้สวีชิงรู้สึกตกอยู่ในอันตราย ในขณะนี้พลังแห่งรูปแบบแผ่ขยายออกไปขณะที่มันกวาดข้ามบนเรือสีดำที่สวีชิงและหัวหน้าอยู่เครื่องหมายจากผู้แข็งแกร่งระดับการสร้างรากฐานไฟแห่งชีวิตสามดวงก็ส่องแสงเจิดจ้า หลังจากตอบสนองต่อพลังของค่ายกลความผันผวนก็หายไป จากนั้นปลาหมึกยักษ์ก็ลุกขึ้นอีกครั้งและเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง เมื่อผ่านเห็ดหลินจือผู้แข็งแกร่งที่กำลังฝึกฝนเหนือสิ่งอื่นใดก็ยืนขึ้นแสดงความเคารพต่อองค์หญิงกำมะลอ คารวะองค์หญิงสามผู้น้อยขอคารวะองค์หญิงสาม สวีชิงดูสงบแต่เขาระมัดระวังอย่างยิ่งมีคนจำนวนมากจ้องมองเขาหากเขาเปิดเผยข้อบกพร่องใดๆโดยไม่ได้ตั้งใจความพยายามทั้งหมดก่อนหน้านี้ของเขาคงจะสูญเปล่า ในเวลาเดียวกันการรวมตัวของผู้ฝึกฝนปีศาจทะเลที่นี่ก็ทำให้สถานที่นี้บีบบังคับอย่างมาก สวีชิงรู้สึกชัดเจนว่าขวดในอ้อมแขนของเขาระเหยเร็วขึ้น หากเป็นเช่นนี้ต่อไปมันอาจจะพังในไม่ช้า หัวหน้าก็เช่นเดียวกันไม่ว่าเขาจะดูคล้ายกันแค่ไหนเขาก็ยังมีความเสี่ยงดังนั้นเขาจึงกังวลเช่นกันเขาจึงหยิบไข่มุกสีดำออกมาจำนวนมากแล้วเล่นกับมันในมือของนางด้วยสายตาไม่อดทนบนใบหน้า เมื่อพวกเขากำลังเข้าใกล้ประตูเสาหินขนาดยักษ์ขณะที่สายตาจ้องมองพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆจากทั่วทุกมุมหัวหน้าก็โยนไข่มุกสีดำทิ้งไป ตูม ทันใดนั้นเสียงคำรามก็ปะทุขึ้นและรัศมีของชนเผ่าปีศาจทะเลทั้งหมดที่อยู่รอบตัวพวกเขาก็ผันผวน เห็นพอแล้วหรือยัง การแสดงออกของหัวหน้าเปลี่ยนจากความไม่อดทนครั้งก่อนเป็นรอยยิ้มอันแสนหวาน แม้ว่าใบหน้าซีดเซียวของหล่อนจะแสดงให้เห็นถึงความอ่อนแออย่างมาก แต่ความอ่อนแอนี้เองที่ทำให้นางยิ้มได้มากขึ้น กลุ่มปีศาจทะเลที่อยู่รอบๆเงียบลงและก้มหัวทันที ช่วยพยุงฉันเข้าไปหน่อย หัวหน้ายิ้มหวานลุกขึ้นแล้วเดินไปที่เรือยกมือไปทางสวีชิงให้เขาพาไป สวีชิงชื่นชมทักษะการแสดงของหัวหน้าเป็นอย่างมาก เขาก้มศีรษะลงแล้วเดินไปจับมือเล็กๆของหัวหน้าเขาก้าวไปข้างหน้าออกจากเรือไม้สีดำทิ้งปลาหมึกยักษ์ไว้ด้านล่างและมุ่งหน้าไปยังกระแสน้ำวนสีดำขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว เมื่อเปรียบเทียบกับวังวนนี้สวีชิงและหัวหน้าก็ไม่สำคัญเท่ากับมด